ดีค่ะ กดไลค์กดติดตามขอให้โชคดีนะคะ ถูกรางวัลที่ 1 ในเร็ววันนะคะ โตโยต้าวีโก้ปี05 ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลตัว G นะคะ ราคา 168,000 บาทค่ะ พวงมาลัย power มีแอร์แบ็กนะคะ รถเกียร์ออโต้จากโรงงานค่ะ ขับดีนิ่มๆ กระจกไฟฟ้านะคะ รถอยู่ปทุมธานีค่ะทุกท่านอยู่แถวรังสิตนะคะ เป็นรถกระบะมือ2เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องเดิมดีเซล 3,000 ซีซี กระจกไฟฟ้านะคะ กุญแจรีโมท ภายในดูสะอาด มีจอ Android แอร์เย็น สีเดิมๆค่ะ บอดี้สวยนะคะ ช่วงล่างดีคัสซีสวยค่ะ ขับได้สบายค่ะทุกท่าน ภาษี 69 เล่มเอกสารมีครบนะคะ 168,000 บาทค่ะ สนใจทักนัดดูรถนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่าย แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ